สวัสดีนะทุกคน สวัสดีนะทุกคน วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมเคบับกับพ่อเรานะ ก็คือพ่อเราเพิ่งหัดเล่นเก้าเก้านะทุกคน ก็คือเป็นก็คือแบบว่า แบบว่าพ่อเราก็ทำอาหารอยู่นะ เราก็จะดูกล้องวงจรปิดนะทุกคน แล้วก็เราก็จะพันตามมาเล่นด้วยนะ นี่ก็จะเป็นร้านที่เราจะเล่นนะทุกคน พ่อเราก็แบบแค่ดูสถานการณ์เฉยๆ แล้วเราก็ฝึกพ่อเราเล่นเกม Blue Haven เราด้วย
And make it quick.
ก็คือเกมเนี้ยมันสนุกมากเลยนะทุกคน มันสามารถ เอ่ม มันสามารถแบบว่า
Yeah, boss.
ดูอะไรได้อะไรแบบเนี้ยก็แบบว่า
At least I'll get
ดูจากผ่านกล้องหรือว่าดูจากตาเราก็ได้นะ ด้วยการเปิดโหมดกลางคืนนะทุกค
soda.
น อันนี้ลูกค้าเอาโซดาทั้งหมดรวมเป็นหนึ่งร้อยเป็นสองร้อยมั้ง เพราะว่าเราพากย์เสียงอยู่แล้วก็ไม่เจอนะปกติอันเนี้ยเรา อันเนี้ยเราพากย์เสียงอยู่นะทุกคน เพราะว่าตอนเพราะว่าตอนนั้นอะเราแบบไม่อยากเปิดเสียงนะมันมีเสียงรบกวนอีกเยอะเลยนะทุกคน เราก็เลยเอามาพากย์เสียงในรถแทนเราจะไปเซเว่นอีเลฟเว่นทุกคน อันนี้เราก็เปิดกล้องค้างนะเพราะว่าเราสอนเพราะเราอยู่นะจ๊ะแล้วจากนั้นพ่อเราก็หนีไปดูหุ้นนะทุกคน อันนี้พ่อเราก็แบบเดินไปเดินมาอยู่นั่นแหละ เออ แล้วพ่อเราก็แบบเสิร์ฟอาหารเลยนะทุกคน พ่อเออเอาโค้กหนึ่งที่ลูกค้าเอาโค้กหนึ่งที่
Here's your
อันนี้ก็ขอบคุณลูกค้าด้วยนะที่มาอุดหนุนนะจ๊ะ
Go.